ก็สวัสดียามเช้านะครับ สวัสดีทุกๆคนนะฮะกับวันแม่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูอาการตู้แช่ไวน์ไม่เย็นนะครับ ตู้แช่ไวน์หน้าตาเป็นยังไง ประมาณนี้นะครับ สูงเท่ากับลังโซดา5ลังนะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณเมตรกว่านะฮะอาการไม่เย็นนะครับ ก็หนึ่งอย่างอาการไม่เย็นคือใช้งานไปเยอะนะครับ นี่ตู้ตันนะครับ เดี๋ยวเราทำการเป่าทำความสะอาดนะฮะ ด้วยใช้ลมเป่าโบโวเป่านะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คน้ำยาดูนะฮะว่ามันรั่วอีกหรือเปล่านะครับ เพราะว่าอย่างนี้อาการน่าจะรั่วนะครับหนึ่งอย่างก็เดี๋ยวเราต้องมาดูรอยเยิ้มพวกนี้ นะครับ นี่นะฮะ นี่นะครับ ก็น่าจะรั่วอยู่ประมาณนี้หนึ่งอย่างฮะเนี่ย เพราะว่ามันหนึ่งอย่างมันจะสีกับพื้น นะครับไอ้พวกแคปพิวพวกนี้มันจะสีอะไรไม่ได้เลย นะฮะเส้นเล็กๆเห็นไหมครับเส้นเล็กๆเนี่ยที่ผมจับนะครับ กับตัว expander ตัวกรองมันนะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราต้องงัดขึ้นหน่อยนะครับ แล้วเราก็ต้องทำการเชื่อมการดูนะครับ ว่ามันรั่วตรงไหนนะครับ แล้วเราต้องหานะครับ ว่ามันมีตามดมีฟองอากาศตรงไหนนะครับ ถ้าเราเติมน้ำยาเข้าไปนะฮะประมาณนี้นะครับ ก็ตัวนี้น้ำยาก็จะเป็น R22 นะครับ R22 นะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน R22 นะครับ ฝาก็เปิดรอบๆด้านล่างนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีหัวสอนไว้แล้วนะครับทำหัวสอนไว้แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ R22 นะครับ ตัวนี้เติมเท่าไหร่นะครับ ก็เติมประมาณ 25 นะครับ 25 นะครับ 25 ไม่ถึง 30 นะครับ คร่าวๆไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วไอเย็นก็จะออกมาอยู่ตรงนี้ นะครับ ในกระจก นะครับอ่ะเดี๋ยวเราทำความสะอาดเสร็จปุ๊บอ่ะเดี๋ยวเราแกะถาดมาดู ถาดก็อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปล้างนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเป่าทำความสะอาดเสร็จเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำยากันนะครับ ไม่ออก อ่ะมาเป่าหน้าหน่อย หาอะไรขูดหน่อยมาเป่าหน้าไม่ออก มันเหนียว มันเหนียวต้องหาอะไรขูดหน่อย เป่าสวนไปเลย เราก็เป่าทำความสะอาดนะ ก็ เราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ เป่าทำความสะอาดรังผึ้งเสร็จแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาวัดน้ำยากันนะครับ ก็ตัวนี้ยี่ห้อตู้ซันโยนะครับ ตู้ซันโยนะครับ ประมาณนี้นะฮะ ก็ในการเสียบเกจวัดก็อย่างที่เคยสอนเคยบอกนะฮะ สายแรกนะครับ สายแรกของตัวเกจวัดนะครับ สายแรกของตัวเกจวัดนะฮะ สายแรกคือสายนี้ ไปเข้ากับตัวคอม นะครับ แล้วเหลืออีกเส้นหนึ่งเส้นกลางหรือเส้นที่2นะฮะไปเข้ากับถังน้ำยา นะครับ เข้ากับถังน้ำยา เดี๋ยวก็เสียบเข้าไป นะฮะ แล้วเราเดี๋ยวเราไล่อากาศในสายนิดนึงนะฮะแล้วเราก็ปล่อยน้ำยาค่อยๆปล่อยเข้าไปเลย ให้ได้ประมาณ25นะครับ นี่ครับก็ตอนนี้คอมเดินไหมเอามือแตะดิเอามือแตะเบาๆคอมเดินไหมสั่นตืดๆไหมคอมติดนะครับคอมติดปุ๊บเห็นไหมครับ น้ำยาตีเข็มลงมาถึง0นะครับแสดงว่าน้ำยาหมดเกิดอาการรั่วนะครับเราเติม25 25ตรงไหนก็ประมาณนี้ครับเกือบถึง30ตรงนิ้วโป้ที่ผมชี้นะครับอ่ะโอเคปล่อยน้ำยาเข้าไป ไม่ปล่อยเข้าไปครับ ไม่ปล่อยเข้าไป ตู้นี้เป็นตู้แช่ไวน์นะครับตู้แช่ไวน์ตู้แช่เครื่องดื่มนะครับตู้แช่เครื่องดื่มนะฮะสำหรับพวกภัตตาคารหรือร้านอาหารนะฮะหรือโรงแรมจะนิยมใช้กันนะครับแต่ตามบ้านอ่ะจะไม่มีแน่นอนกับตู้พวกนี้นะไม่ใช้หรอกเพราะว่าตู้มันเล็กนะใช้ไปก็ไม่ค่อยคุ้มหรอกอันนี้เขาไว้ประดับเอาไว้โชว์ นะครับเอาไว้แช่เครื่องดื่ม เราก็ค่อยๆดู ประมาณ25นะครับประมาณ25นะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเดี๋ยวเราดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะจดวันที่ไว้นะฮะเพราะว่าในการหาพวกน้ำยาน้อยๆพวกนี้เติม25เนี่ยหายากมากนะครับถ้าสมมุติว่าถ้าไม่ใช่วัน2วันรั่วนะครับจะหายากมาก เราจะเติมและจดวันไว้ก่อนนะครับว่าดูซิมันอยู่ได้นานขนาดไหนนะครับ กับอาการตัวนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะก็พวกตู้แช่เนี่ยถ้า คอมไม่พังถ้าอะไรไม่พังนะครับจะชอบรั่วนะครับคือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยครับกับตู้เก่าๆครับมันชอบรั่วนะฮะ เป็นประจำนะครับเจอบ่อยมากครับตู้รั่วนะฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้ก็เลยมาบอกมากล่าวคร่าวๆนะครับเผื่อเป็นวิชาประดับความรู้กันอีกหน่อยนะครับกับชุดนี้นะครับน้ำยา25นะครับกับตู้แช่ไวน์ตู้แช่เครื่องดื่มนะครับ ตู้กระจกนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่แต่ถ้า เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะเสริมอีกทีแต่ถ้าไม่มีหัว วัดน้ำยานะครับเราจะต้องเอาคีมหักก่อนนะคีมหักแล้วก็เราก็ไปซื้อหัวสอนมาเชื่อมใส่นะครับ ก่อนเชื่อมเราต้องหักเอาน้ำยาออกเอาก๊าซออกก่อนนะครับอันตรายนะครับเดี๋ยวระเบิดได้นะฮะเราก็มาเชื่อมหัวสอนใส่เพื่อเราจะวัดน้ำยานะครับ ก่อนเชื่อมหัวสอนเราก็จะวัดใส่น้ำยาเข้าไปถ้าเรามาเชื่อมแล้วเราก็ต้องมีเครื่องแว็กนะครับแว็กอากาศออกก่อนนะครับก็เคยสอนไปก่อนหน้านี้แล้วอีกเหมือนกันนะครับโอเคครับเหมือนเดิมครับถ้าชอบฝากกดติดตามครับเดี๋ยวหาอะไรเสียๆใหม่ๆพังๆแล้วมาจะมาแนะนำต่อนะครับกับช่างบ้านๆช่างมือใหม่ครับสวัสดีครับ